เดี๋ยวเราไปรับวัคซีนพาสปอร์ตกันค่ะ แล้วมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราก็ได้เล่มเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปจ่ายเงิน พร้อมเดินทางแล้วค่ะ
I've been lost in search for something beyond the
เรียบร้อยค่ะ พร้อมเดินทางแล้ว
โอ้โห prop นี่เพียบ Lakers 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 โอ้โห มี Brooklyn Nets อยู่ตัวเดียว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania ในขณะที่ทุกคนกำลังดูเราอยู่ตอนนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนเนี่ยน่าจะกำลังอยู่ในรถค่ะกำลังขับรถเดินทางไปสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวใบ้นิดนึงรอบนี้เราทั้งสองคนนะคะ จะเดินทางไปประเทศอเมริกา แต่ยังไม่บอกว่าเมืองไหน เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยเดากันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะเดินทางไปเมืองไหนนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย
การเดินทางครั้งนี้เนี่ยนะพวกเราสองคนเนี่ยถือว่าเตรียมตัวเยอะมากๆครับเพราะว่าการเข้าประเทศอเมริกาตอนนี้นะครับตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนจะเดินทางเข้าไปได้แล้วนะครับ
จริงค่ะ อืม อือฮึ
ตอนนี้ทางอเมริกาเขามีข้อบังคับนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนครบ และก็ต้องเป็น fully vaccinated นั่นหมายความว่าหลังจากที่ฉีดครบโดสผ่านไปแล้ว สิบสี่ วัน
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราทั้งสองคนเนี่ยก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆค่ะ ว่าการเตรียมตัวที่จะเดินทางออกนอกประเทศไปประเทศอเมริกาตอนนี้เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้พอพูดถึงวัคซีนที่ครบโดสค่ะ เดี๋ยวตูนเนี่ยขอยกตัวอย่างนิดนึง สมมุติว่าเราฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยโดสของเขาก็คือ หนึ่ง เข็มใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราฉีดไปแล้ว หนึ่ง เข็มนะคะ ไม่ใช่หมายความว่าฉีดปุ๊บเอาครบโดสแล้วเอาใช้ได้เลยเดินทางไม่ได้นะคะ
อืม
จะต้องทิ้งไว้ สิบสี่ วันเพื่อเป็น fully vaccinated ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ฉีดไปวันที่ หนึ่ง หมายความว่ากว่าจะสามารถเดินทางได้คือวันที่ สิบห้า เป็น fully vaccinated นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น ซีโนแวค หรือว่า ซีโนฟาร์มนะคะ หรือว่าจะเป็น แอสตราเซเนกา ที่ฉีดกันอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ ก็ต้องครบทั้ง สอง เข็มแล้ว รออีก สิบสี่ วันจนเป็น fully vaccinated เราถึงจะเดินทางได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยค่ะเพื่อความชัวร์นะตุนว่าก็ฉีดครบแล้วแล้วก็รอให้ห่างๆไปหน่อยเลยก็ได้ค่ะ
อืม
อย่างของครอบครัวพวกเราเนี่ยนะคะ ก็รอให้ห่างมากกว่า สิบสี่ วันด้วยซ้ำค่ะ ทีนี้นะคะคำถามเนี่ยเข้ามาเยอะมากหลายคนสงสัยค่ะว่าเอ๊ะซีโนแวคซีโนฟาร์มเนี่ยจะเข้าประเทศอเมริกาได้ไหม เดี๋ยวตูนจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ประเทศอเมริกาเนี่ยนะคะทาง เอฟ ดี เอ ของเขาเนี่ยค่ะรับรองไว้อยู่ สาม ตัว นั่นก็คือไฟเซอร์โมเดอร์นาแล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันค่ะ แต่ว่าการฉีดวัคซีนที่อนุมัติใช้ฉุกเฉินของ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็ใช้ได้ค่ะ อเมริกาก็รับเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น AstraZeneca Sinopharm Sinovac เนี่ยได้หมดค่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็สงสัย เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นการ mix and match เนี่ยจะใช้ได้ไหม mix and match ก็ใช้ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระหว่างเข็ม หนึ่ง กับเข็ม สอง ต้องห่างกันอย่างน้อย สิบเจ็ด วันค่ะ แล้วก็รอ สิบสี่ วันให้เป็น fully vaccinated ถึงจะเดินทางได้
และที่ขาดไม่ได้นะครับ เอกสารที่สำคัญมากๆ ณ เวลานี้ครับ
ค่ะ
นั่นคือวัคซีนพาสปอร์ต จริงๆ แล้วเนี่ยเราเห็นนะครับในแอปหมอพร้อมเนี่ยเขามีนะครับให้เราขอผ่านแอปหมอพร้อมได้เลย
อืม
แต่มันยังขึ้นว่าอยู่ในการทดลอง พวกเราสองคนก็เลยไม่เสี่ยงครับ ก็เลยเดินทางไปที่สาธารณสุขจังหวัดนะครับ เพื่อทำการขอวัคซีนพาสปอร์ตครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงสาธารณสุขจังหวัดแล้วค่ะ
อืม
เพื่อจะมาเอาวัคซีนพาสปอร์ตเราเนี่ยมาทำเรื่องที่ที่เนี่ยแหละค่ะสาธารณสุขจังหวัดเนาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วประมาณวันอังคารหรือว่าวันพุธหลักฐานที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีหนึ่งสำเนาบัตรประชาชนสำเนาพาสปอร์ตแล้วก็หลักฐานการฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปขอได้จากโรงพยาบาล หรือว่าจะปริ้นจากแอปหมอพร้อมก็ได้ แล้วก็เอกสารทุกทุกอันเลยค่ะ
ใช่ครับ
ทุกฉบับเลยนะคะ จะต้องเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง แล้วก็มาที่สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยแหละค่ะ
ในวันที่เรามาสมัครเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมี คิว อาร์ code ให้พวกเราสแกน
เออ
พอสแกนไปปุ๊บเนี่ยมันจะลิงก์เข้าไปเพื่อนๆต้องกรอกข้อมูลนะครับเหมือนเป็นการลงทะเบียนออนไลน์ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางครับ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้ปุ๊บเนี่ยว่าเราจะเดินทางวันไหนเนี่ยก็รีบมาทำเลยครับที่สาธารณสุ่ขจังหวัด
อืม ใช
แต่ถ้าเกิดจังหวัดอื่นๆครับอย่างอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเขาก็จะมีสถานที่เราต้องเช็คกันอีกที
ค่ะ
รู้ปุ๊บรีบมาทำปั๊บเลยครับ อย่างพวกเราสองคนเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์แต่ของเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องต้องแล้วแต่นะครับ
อือฮะ เนอะว่าจะนานแค่ไหนใช่เราเนี่ยกลัวมากเลยพอรู้ปุ๊บเอ้ยมาเลยดีกว่าแต่เนิ่นๆมีวัคซีนพาสปอร์ตไว้แล้วก็อุ่นใจกว่าเดี๋ยวเราไปรับวัคซีนพาสปอร์ตกันค่ะแล้วมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราก็ได้เล่มเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปจ่ายเงิน ห้าสิบบาทห้าสิบ
เท่าไหร่ครับโอเค
บาทค่ะสามคนก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถ้วน พร้อมเดินทางแล้วค่ะ เย้พร้อมเดินทางแล้วค่ะพาสปอร์ตมีแล้ววีซ่ามีแล้ววัคซีนพาสปอร์ตก็มีแล้วตอนนี้พวกเราทั้งสามคนเนี่ยพร้อมมากๆเลยค่ะขอแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
การเดินทางครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นการเดินทางที่ท้าทายมาก <laughs> โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยตูนเป็นคนมีประสบการณ์ในการเดินทางค่อนข้างเยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแอร์มาแล้ว เดินทางเองก็หลายครั้ง หรือว่าจะพากรุ๊ปทัวร์เดินทางไปที่อเมริกาอีกก็หลายครั้งค่ะ แต่ครั้งนี้เนี่ย condition แล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดเลยนะคะ
อืม
เรียกว่าต้องเช็คกันรายวันเลยค่ะ อย่างกฎเกณฑ์การเข้าประเทศอเมริกาเนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนเลยค่ะ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนนี้เอง
อืม
ดีนะเนี่ยที่แอดมินเอเนี่ยคอยดูกฎการเข้าอเมริกาแล้วกฎการเข้าสนามบาสอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยแย่แน่ๆเลย
แย่ครับ
อย่างเรื่องตั๋วเครื่องบินค่ะ แต่ละสายการบินนะคะกฎการ refund กฎการเปลี่ยนตั๋วเนี่ยมันก็เปลี่ยนรายวันเลยค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่จองตั๋วเครื่องบินผ่าน third party นะคะ คือบริษัทที่ไม่ใช่เป็นบริษัทที่จองโดยตรงกับสายการบินแหละ ก็แนะนำค่ะว่าให้เข้าไปที่หน้าเว็บของสายการบิน และเข้าไปเช็ค condition ที่หน้าเว็บอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์หรือไม่อย่างนั้นตูนว่านะด้วยความปลอดภัยของตัวตูนนะคะตูนโทรไป
ใช่ครับ
call center ของสายการบินนั้นเลยค่ะ อย่างรอบนี้เราเดินทางโดยสายการบิน เอ เอ็น เอ ตูนก็โทรไปที่ call center ของ เอ เอ็น เอ ที่เมืองไทยเลยค่ะ เช็ครายละเอียดให้แน่นอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่อยากจะมีอะไรผิดพลาดทั้งนั้น
คือจริงๆแล้วเราสองคนเนี่ยนะครับฉีดวัคซีนครบโดส สาม เข็มแล้วด้วยซ้ำไป ฉีดซีโนแวคสองครับ แล้วก็แอสตราเซเนกาอีก
ค่ะ
หนึ่ง เข็ม แล้วก็ตั้งใจที่จะพาลูกสาวเนี่ยไปเที่ยว เพราะปกติเรา สาม คนก็เที่ยวด้วยกันอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นทริปส่วนตัว แต่โชคดีนะครับที่ติดตามกฎเกณฑ์ของทางประเทศอเมริกาอย่างใกล้ชิด ไม่อย่างนั้นนี่แย่เลย เพราะว่าเราทราบมาว่าเขาจะเปลี่ยนกฎครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน
อืม
ณเวลานั้นเนี่ยยังเป็นกฎเดิมอยู่นะครับ
ประมาณช่วงเดือนตุลาคมเนาะ
ใช่ครับ พวกเราพอเราทราบว่าเขาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
อืม
และเราถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับที่เมืองไทยเนี่ยมีการประกาศนะครับให้เด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเนี่ยเตรียมตัวฉีดวัคซีนไฟเซอร์
อืม ค่ะ
พวกเราก็เลยโอ้โหโชคดีทางโรงเรียนทางนครสวรรค์นี่ก็เลยพาลูกสาวรีบไปฉีดเลย และตอนนี้ก็ครบโดสเป็นที่เรียบร้อยครับฉีดสองเข็ม ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ได้เข้าประเทศอเมริกาอีกครั้งครับทริปนี้ก็ต้องยกเลิกไปโชคดีมากๆครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนตั้งแต่ช่วงเดือนช่วงเดือนตุลาคมนะคะตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ทุกคนก็น่าจะรู้แหละฉีดไม่ฉีดก็เข้าประเทศอเมริกาได้แล้วก็ไปฉีดที่ประเทศอเมริกาแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ
อืม เข้าได้ อืม ไม่ได้แล้วครับ
โอเคตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ New Gen Lab ค่ะจะมาตรวจโควิดกันเพราะว่าก่อนที่เดินทางเนี่ยเราจะต้องใช้ผลตรวจโควิดก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงใช่ไหมคะโอเคแล้ววันนี้นะคะ New Gen Lab เนี่ยเขาแบบว่าใจดีมากเลยสำหรับแฟนๆของ twenty-three Mania นะคะที่กำลังดูคลิปอยู่ค่ะถ้าเกิดจะมาตรวจเนี่ยเขาให้ส่วนลดด้วยราคาพิเศษจาก สองพัน บาทนะคะเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะเพียงแจ้งว่ามาจาก twenty-three Mania เท่านั้นถ้ายังไงตูจะใส่ข้อมูลไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เรียบร้อยค่ะพร้อมเดินทางแล้ว
เรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวตูสรุปเอกสารให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งเลยค่ะว่าการเดินทางเข้าอเมริกาเนี่ยจะต้องมีเอกสารอะไรบ้างอย่างแรกเลยแน่นอนค่ะพาสปอร์ตกับวีซ่าอเมริกานะคะพาสปอร์ตเนี่ยจะต้องมีอายุ หก เดือนนะคะณวันที่เราเดินทางแต่ส่วนวีซ่าเนี่ยใช้ได้จนกระทั่งวันสุดท้ายเลยค่ะแต่ทางที่ดีเนี่ยก็ต่อไว้ก่อนเลยดีกว่าค่ะอย่างที่สองค่ะก็คือวัคซีนพาสปอร์ตนะคะเป็นเล่มเหลืองอันนี้จำเป็นมากๆต้องเอาไปด้วยพกติดตัวไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งเพราะว่าจะต้องใช้งานอย่างแน่นอนค่ะอย่างที่สามค่ะสำคัญอีกเช่นกันนอกจากที่เราจะต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตแล้วเนี่ยเราจะต้องมีผลตรวจแบบ
ใช่
อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นลบนะคะก่อนที่จะเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะหมายความว่าก่อน flight เดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยค่ะถ้ายังไงก็คำนวณเวลากันให้ดีค่ะแล้วก็ไปตรวจโควิดให้เรียบร้อยการตรวจโควิดเนี่ยนะคะใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงเนาะก็คือไปตรวจแล้วก็ต้องรอผล สิบ ชั่วโมงนั้นก็คำนวณเวลากันดีๆค่ะทีนี้ค่ะส่วนกฎการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยนะคะตอนนี้เนี่ยประเทศไทยไม่มีการกักตัวแล้วนะคะเป็นเวลาประจวบเหมาะที่ครอบครัวของพวกเราเนี่ยจะได้เดินทางออกนอกประเทศไปท่องเที่ยวค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะเดินทางกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะอย่างน้อย เจ็ด วันค่ะจะต้องไปลงทะเบียนใน Thailand Pass นะคะเพื่อจะเข้าสู่โปรแกรม Test and Go ค่ะเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยแล้วก็ลงทะเบียนไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะง่ายดายมากเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูคนเห่อนะครับ อีกตั้งสามอาทิตย์กว่ากว่าจะเดินทาง แล้วดูห้องตอนนี้สิครับ
ฮัลโหล
ไม่มีที่จะเดินเลย
จัดกระเป๋าสิคะจัดกระเป๋าค่ะ
โอ้โห เต็มไปหมดเลย
คืองี้ค่ะทุกคนไม่ได้เดินทางมาสองปีแล้ววิทยายุทธการจัดกระเป๋าตูนเนี่ยตูนก็กลัวจะหายไปหมดเดี๋ยวจะลืมนู่นลืมนี่ดังนั้นเนี่ยจัดซะตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะจะได้ไม่ลืมของแล้วก็บ้านนี้ค่ะตูนไม่ได้จัดกระเป๋าสำหรับตัวตูนเองคนเดียวนะคะ one for three จัดกระเป๋าสำหรับสามคนทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ
โอ้ อะไรกันบ้างครับเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยคอลเลกชันอะไรเนี่ยรองเท้านี่อะไรโอ้โห Brooklyn Nets Lakers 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 สามตัวครับไม่ต้องบอกเลยว่าของใครบ้าง
อ่ะคงรู้นะคะว่าของใครบ้าง prop ในการเชียร์บาสของเราค่ะตูนเนี่ยก็เตรียมให้พร้อมไปจากกรุงเทพเลยนะคะจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหาซื้อที่นู่นค่ะง่ายๆเลยค่ะในส่วนนี้นะคะตูนก็สั่งจาก Hoop Station เลยค่ะโอ้โหเพียงแค่ใส่โค้ด HSMANIA นะคะก็จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วเนี่ยตูนก็อยากให้ใส่โค้ดนะคะเพราะว่าจะได้รับสิทธิ์ค่ะจับรางวัลทุกเดือนเลยนะคะแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีของรางวัลแตกต่างกันไปส่วนนี่
อือหือ
มาเป็นเซตค่ะโอ้โหทั้งเจอร์ซี่แล้วก็มาหมวกด้วยค่ะอันนี้ของทาง Sporthouse นะคะสวยงามมาก
Statement Edition
ใช่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยสามารถติดต่อซื้อได้เลยเพียงแค่แจ้งว่ามาจาก twenty-three Mania นะคะก็จะได้รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหมีแต่ส่วนลดแบบนี้จะต้องไปหาซื้อที่ไหนให้มันเสียเวลาทำไมเนี่ยคุ้มขนาดนี้
อื้อหือ จัดต่อไปจัดต่อไป
<laughs> โชว์กระเป๋ายังอะกระเป๋า เอ็น บีเอ Finals อะสองพันสิบแปด
โอ้โห ไหนครับเนี่ยโอ้โห
นี่เราได้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่คลีฟแลนด์
ยังใหม่อยู่เลยเก็บดีมาก
<laughs> ไม่ได้ใช้ แล้วพอเดินทางกลับเข้ามาสู่เมืองไทยนะคะทางโรงแรมนะคะก็จะไปรับเราที่ airport ค่ะแล้วก็มาทำการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมรอผลถ้าผลตรวจเป็นลบก็โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยถือว่าเป็นอันจบสิ้น
และทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแม้ว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยก็ตามแต่เราก็ยังมีคอนเทนต์สนุกๆไว้เพื่อนๆรับชมทุกวันครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือพาเที่ยวในประเทศอเมริกาด้วยไปเที่ยวกับพวกเราพร้อมๆกันแบบนี้ดีกว่าครับสนุกดีครับ
อืม ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะสำหรับทริปนี้ค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปเปิดประสบการณ์ร่วมกับพวกเราทั้งสามคนครอบครัวพวกเรานะคะอย่าลืมนะคะขอไลค์เป็นกำลังใจด้วยค่ะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดค่ะ vlog เที่ยวสนุกๆของพวกเราไปเมืองไหนเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมกันอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวได้รู้กันแล้ววันนี้ค่ะพวกเราขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ